สวัสดี FC และท่านผู้ชม ที่กำลังรับชมช่องเจ๊ศิ Channal เนาะค่ะ มื้อนี้วันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม พศ 2567 ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้แอดมินมีแนวทางสูตร 3 ตัวตรงระยะสั้นมาฝาก FC ทั้งช่องเนาะค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางตัวเลขเนาะค่ะกลับไปฟังคำเตือนจากช่องเจ๊ศิ Channal เนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ท่านผู้ชมได้ชมหลักร้อยไปแล้วเนาะค่ะ แอดมินกะคำนวณให้คลิปที่แล้วเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมได้รับชมคลิปหลักร้อยที่แอดมินสรุปไปแล้วเนาะค่ะ อาจจะมี FC บางท่านเข้ามาใหม่บ่เห็นเนาะค่ะร้อยระยะยาวก่อนเนาะค่ะ เดินมา 21 งวด 678 เนาะค่ะ รอผล 16 กรกฎาคม 67 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งสูตร ดับหลักร้อยเนาะค่ะ ดับหลักร้อยค่ะท่านผู้ชม 0 1 2 3 5 6 7 9 เหลือจากดับ 4 กับ 8 เนาะค่ะ แอดมินกับฟันธงให้ไปแล้วสำหรับหลักร้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ สรุปหลักร้อยแอดมินให้ไปที่ 8 ค่ะท่านผู้ชมตัวเดียวเนาะค่ะรองที่ 7 ค่ะท่านผู้ชมกะท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาใหม่เนาะค่ะ ยังบ่ได้ไปรับชมคลิปนั้นแอดมินกะสรุปให้ในคลิปนี้เนาะค่ะ หลักร้อยค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็จะพาไปคำนวณสูตร 3 ตัวตรงระยะสั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม เน้นเด้อค่ะเป็นระยะสั้น เดินมาแค่1งวด2งวด3งวดเนาะค่ะ จะเดินต่อบ่แอดมินบ่ทราบเนาะค่ะว่าสูตรเพิ่นจะเดินดีเดินต่อบ่เป็นเพียงสถิติการคำนวณย้อนหลังเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปคำนวณหลักร้อยเนาะค่ะ หลักร้อยเอาหลักร้อยใส่หลักแสนค่ะท่านผู้ชมไปบวกหลักพันเนาะค่ะ5บวก0ค่ะ5บวก0เท่ากับ5เนาะค่ะ หลัก10ค่ะ หลักสิบ ใช้ตำแหน่งหลักแสนเนาะค่ะ5บวกด้วยหลักร้อย5บวก5ค่ะท่านผู้ชม5บวก5เท่ากับ0ค่ะ เท่ากับ10แหละค่ะแต่ว่าเฮาเอาแต่หลักหน่วยเนาะค่ะ สำหรับหลักหน่วยเนาะค่ะ หลักหน่วยเฮาใส่ หลักร้อยบนบวก10บนเนาะค่ะ5บวก9ค่ะ เท่ากับ4ผลรางวัล งวดวันที่16เนาะค่ะ16มิถุนายน16เดือน6 67ผลรางวัลออก วันที่16เดือน6ค่ะท่านผู้ชม16เดือน6 518 504ถูก3ตัวตรงเลยไหมค่ะท่านผู้ชมเนี่ย504เนาะค่ะผลรางวัลออก ค่ะ ไปคำนวณ งวดวันที่1กรกฎาคมเนาะค่ะ ว่าหลักร้อยไปคำนวณหลักร้อยก่อนนะคะ ข้อ1หลักร้อย หลักร้อยก็ใส่ตำแหน่งเดิมเนาะค่ะหลักร้อยใส่ที่ตำแหน่งหลักแสนบวกหลักพัน แสนห้าหลักพันแปดเนาะค่ะ5บวก8เท่ากับ3หลักสิบค่ะท่านผู้ชม2หลักสิบ หลักสิบใช้หลักแสนไปบวกหลักร้อยบนเนาะค่ะ150,000 105เท่ากับ0ไปคำนวณหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยใช้หลักร้อยบนบวกหลักสิบบนเนาะค่ะ5บวก0เท่ากับ5ผลรางวัล งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ออกที่434 503 สลับตำแหน่งกันเนาะค่ะ คำนวณได้305เนาะค่ะออก503ค่ะแต่ว่าหลักสิบก็เดินดี หลักสิบถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม หลักสิบนี่ถูกอันนี้ถูกถึงหลักสิบแล้วแต่ว่า2ตัวนี้สลับกันค่ะก็ถือว่าถูก3ตัวเนาะค่ะ เป็น3ตัวโต๊ดเนาะค่ะนี่ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดไปเล่น6กลับเนาะค่ะกะ ถือว่าถูก3ตัวตรงเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะแอดมินจะพาไปคำนวณเนาะค่ะ งวดวันที่16กรกฎาคม67 16เดือน7ปี67ค่ะท่านผู้ชม ว่าจะคำนวณได้ตัวใดไปคำนวณหลักร้อยก่อนเนาะค่ะ ข้อ1หลักร้อย หลักร้อยก็ใช้หลักแสนนะคะบวกหลักพัน แสนเลข4ค่ะ หลักพันกับเลข4ค่ะท่านผู้ชม4บวก4เท่ากับ8ค่ะ ไปคำนวณหลักสิบเนาะค่ะ หลักสิบใช้หลักแสน บวกด้วยหลักร้อยบนเนาะค่ะ4บวก5ค่ะ เท่ากับ9เนาะค่ะ ไปคำนวณหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยใช้หลักร้อยบนบวกด้วย หลักสิบบนเนาะค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ3ตัว895ท่านผู้ชม แอดมินกะ จะสรุปให้เลยเนาะค่ะคำนวณได้895แต่ว่า ท่านผู้ชมสำหรับหลักร้อยแอดมินโตกันมี7เนาะค่ะแอดมินก็เลยอยากจะใส่ เลข7ไปเป็น2หาง7 9 5 8 9 5 2หางไหวบ่ค่ะท่านผู้ชม เน้นเด้อค่ะนี่ ตัวเน้นเลยเนาะค่ะตัวเด่น ตัวเด่นเลยเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชม รีบหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าหยังติ เพราะว่า ท่านผู้ชมเห็นแนวทางเลขบ่ค่ะแอดมินก็จะพาเบิ่งแนวทางเลขเนาะค่ะคำนวณได้3ตัวแล้ว แนวทางเพิ่น598นี่ ออกมาเทื่อนึงแล้วค่ะวันที่16เดือนเมษายนเนาะค่ะ598เห็นบ่ค่ะ395เพิ่นออกแล้วเพิ่นมาออก593เพิ่นมักเอาเลขตัวเก่ามาออกไหมคะท่านผู้ชมงวดนี้อาจจะเป็น895หรือ859ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะแนวทางก็มีถูกมีผิดเนาะค่ะถ้าผิดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าถูกก็ขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
แอดมินฝากท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
สุดท้ายนี้แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมีกิจการงานเจริญรุ่งเรืองโชคดีมีโชคสุขภาพแข็งแรงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองจนกว่าสิพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ